สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Guts and Blackpowder นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวอีกหนึ่งปืนครับ ที่ก็มีคนขอให้ผมนั้นอยากลองรีวิวนะครับ นั่นก็คือปืน Double Barrel Pistol ครับ ก็คือปืนที่ผมอยู่นี่เลยนะครับ หน้าตาของมันเนี่ยมันก็จะเหมือนกับซองแฝดเลยนะครับ เพราะว่ามันมี2ลำกล้องนะ จริงๆมันอยู่ในหมวดปืนพกนะไอ้ปืนเนี้ย โดยปืนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปืนครับที่ณปัจจุบันยังไม่มีการถูกเพิ่มเข้ามานะครับในตัวเกม แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะเสกมันมาเล่นได้นะครับในเซิร์ฟวีแล้วนะ ซึ่งวิธีการเสกก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้ท่านเปิดแชทขึ้นมานะ จากนั้นก็พิมพ์คำสั่งทับนะครับ ตามด้วยชื่อตัวคำสั่งเสกนะครับ ทับ give อะไรแบบนี้หรือว่าจะทับ item ก็ได้ครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ผมจะถนัดตัวไอทับ item ซะมากกว่านะ จากนั้นก็กดเว้นวรรคนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อปืนนะครับ Double Barrel Pistol แล้วก็กด Enter ได้เลยนะ ปืนมันก็จะมาอยู่ในตัวเราละ แต่นี่คือผมเสกมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราอะมาดูกันที่เรื่องของ ดาเมจ แล้วก็ระยะเวลาในการ reload ปืนนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเปิดวิกิขึ้นมาให้อ่านแบบจ๋าๆเลยแล้วกันนะ เพราะว่าจะให้ผมพูดตอนที่อยู่ในหน้าในเกมเนี่ยผมว่าผมคงจะไม่ได้หรอก แล้วผมก็ขี้เกียจเขียนสคริปต์ด้วยนะ ก็ ดาเมจ นะครับ ก็ตรงนี้เลย ดาเมจ เริ่มต้นของปืนนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 85 ดาเมจ นะครับ ต่อเม็ดนะครับ คือไอ้คำว่า pellet เนี่ยมันแปลว่าเม็ดนะครับ แต่ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยมันก็คือ 85 ดาเมจ ต่อ 1 ลำกล้องนะครับ และด้วยความที่ปืนอ่ะมันมี 2 นะครับ ก็เอา 85 คูณ 2 นะครับ ก็เท่ากับว่าดาเมจโดยรวมของมันจะอยู่ที่ 170 ดาเมจเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวปืนเนี่ยมันได้รับ buff นะครับของตัวแต่นะครับนะ ของไอคลาส Musician เนี่ยตั้งแต่แรกนะครับ ดาเมจของมันเริ่มต้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น 170 ดาเมจครับต่อ 1 ลำกล้องนะครับ และตัวปืนมี 2 ครับก็เอา 170 ไปคูณ 2 นะ ก็เท่ากับว่ามันอะดาเมจโดยรวมนะครับ ตอนที่มันโดนไอ้แต่เนี่ย buff เนี่ยจะอยู่ที่ 340 ดาเมจเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะ ต่อมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระยะเวลาในการ reload ตัวปืนกระบอกนี้แล้วนะครับ โดยตัวปืนนี้เนี่ยครับถ้าเกิด reload นะครับ ตัวกระบอก 1 ลำกล้องเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ 6.7 วินาทีนะครับ อันนี้นับทั้งตอนที่แบบมันชักไกแล้วก็ใส่ดินปืนนะครับ เข้าไปในลำกล้องด้วยนะ มันก็จะได้ 6.7 วินาที แต่ถ้าเกิดจะ reload ทั้ง 2 ลำกล้องเลยเนี่ยจะใช้เวลานะผมสูงสุดอยู่ที่ 12.06 วินาทีนะครับ ในการ reload ทั้ง 2 ลำกล้องนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวปืนเนี่ยมันได้รับ buff ของฟลุตนะครับของคลาส Musician ไปเนี่ยครับ ถ้าเกิดใช้เวลาโหลด 1 ลำกล้องเนี่ยจะใช้เวลาเหลือเพียงแค่ 5.36 วินาทีนะครับนะ และเกิดจะ reload ทั้ง 2 ลำกล้องเลยเนี่ยจะใช้เวลาเหลือเพียงแค่ 9.64 วินาทีเองนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ตัวระบบปืนนะครับ ซึ่งปืนนี้เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งระบบครับที่คล้ายๆกับ Knock Gun ครับ ก็คือที่ผมเอาตัวเมาส์วงตรงนี้เลยนะครับ คือไอตัวระบบนี้เนี่ยมันก็คือนะครับบอกจำนวนกระสุนที่อยู่ในลำกล้องเรานะครับ ว่ามันมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดเป็นสีขาวเนี่ยแปลว่าในลำกล้องนั้นมันมีกระสุนอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดมัน เรายิงไปเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยตัวไอ้ลำกล้องเนี่ยมันจะเป็นสีดำครับ ก็เท่ากับว่าในลำกล้องนั้นมันไม่มีกระสุนครับ เราก็ต้องกด reload ครับ เพื่อที่จะให้มันกลับมาสีขาวอีกรอบนะครับ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเกิดยิงไปทั้งสองนัดเลยครับ มันก็จะสีดำทั้งสองลำกล้องเลยครับ แล้วเราก็ต้องกด reload นะครับ เพื่อที่จะทำให้มันนั้นกลับมาสีขาวนะครับอีกรอบหนึ่ง ระบบอันต่อมาครับของปืนตัวนี้นะครับ นั่นก็คือรูปไกที่อยู่ด้านบนตัวลำกล้องปืนนะครับที่ผมวงไว้ ซึ่งไอตัวระบบอันนี้เนี่ยมันคือระบบครับที่จะทำให้ตัวปืนนั้นยิงแบบ double shot ได้ครับ หรือก็คือยิงทั้งสองลำกล้องในครั้งเดียวกันได้นะครับ คือให้ท่านสังเกตครับไอตัวรูปไกลางๆด้านหลังครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมบางคนเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรชี้ให้นะ คือถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย ก็หมายความว่าตอนนี้ตัวปืนเรายังยิงแบบทีละนัดอยู่ครับ ยังไม่สามารถยิงแบบ double shot ได้ครับ คือเราต้องกดตัว X ก่อนนะ ไอตัวไกด้านหลังนะครับ มันก็จะสีขาวเข้มขึ้นมาครับ ตอนนี้คือปืนเราสามารถยิงแบบ double shot ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูเลยนะครับ นี่เลยครับ มันยิงทั้งสองลำกล้องภายในครั้งเดียวแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องความแม่นยำของปืนนี้นะครับ ปืนนี้ถูกจัดได้ว่าเป็นปืนที่มีความแม่นยำต่ำมากเลยนะครับ จากข้อมูลในวิกินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองยิงเป้าด้านหน้านะครับให้ดูเลยนะ ผมจะยิงแบบทีละนัดก่อนนะ ก่อนที่จะยิงแบบ double shot ให้ดูนะ ก็ ไป นะฮะเราไปดูกัน โอเคครับ นี่ครับ ความแม่นยำมันต่ำมากนะ คือ มันเห็นนะครับกระสุนเพียงแค่ลูกเดียวครับที่โดนเป้า ส่วนไอ้ลูกอีกอันนึงนี่คือไม่โดนนะครับ ไปไหนแล้วไม่รู้นะ โอเค รอบที่2ครับ อันนี้เราจะยิงแบบ double shot กันนะครับ เราก็ยิงเลย โอเค ไม่ต่างอะไรจากอันที่แล้วเลยนะครับ คือกระสุนนี่คือมีแค่อันเดียวครับด้านบน อีกอันนึงคือไม่โดนนะครับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ก็นั่นแหละครับ ตัวปืนมันถูกจัดในระดับที่ความแม่นยำต่ำมากเลย ซึ่งถ้าจะให้ยิงแบบยังไงมันโดนแบบแม่นๆจริงเนี่ยผมแนะนำให้เป็นระยะใกล้นะครับ จนถึงระยะปานกลางเนี่ย อันนี้คือมันจะ กระสุนมันจะตรงครับเนี่ย อันนี้คือระยะใกล้นะครับ ต่อไปก็กลางๆครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน นี่ โอ้แต่นี่คือมันดีดเลยนะ แต่นี่คือโดนอยู่ ก็นั่นแหละครับ เน้นระยะใกล้นะครับ แล้วก็ระยะกลางๆครับ ถ้าระยะไกลนี่คือแม่งไม่ได้เรื่องเลยนะปืนเนี้ย ต่อมาครับเรามาลอง test กับซอมบี้นะครับ ซึ่งปืนนี้นะครับสามารถที่จะ one shot ซอมบี้ทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นตัว Sapper นะ เดี๋ยวผมจะ test ทีละตัวเลย เริ่มจาก normal นะครับ โอเค one shot ต่อไปก็ตัวระเบิดครับ barrel ดิพูดผิด นี่ครับ ต่อไปก็ Fast นะครับ หรือ Runner นั่นเอง โอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ Igniter ครับ ตัวปาไฟ โอเค แล้วผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือที่มัน one shot ได้เนี่ย มันจะ one shot ก็ต่อเมื่อมันอะทำการมุดขึ้นมานะครับ อยู่บนพื้นแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอะไปยิงตอนที่แบบมันกำลังมุดดินขึ้นมาอยู่ ยังไม่ขึ้นมาแบบยืนบนพื้นเนี่ย อันเนี้ยมันจะไม่ one shot ครับ ต้องยิงประมาณ 2 หรือ 3 ทีขึ้นไปนะครับ ยกเว้นตัวบาเรลนะครับ หรือ Bomber นั่นแหละ อันนี้คือจะ one shot เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู นี่ครับ one shot โอเค เรามายิงตัว normal ตอนมุดดินอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สองนัดไม่ตายนะครับ ต่อมาก็ตัว runner ครับ Fast หนึ่ง สองไม่ตายเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับนั่นคือ Igniter นะ หนึ่ง สองไม่ตายเช่นเดียวกันครับ สรุปคือต้อง3นัดขึ้นไปนะครับ ถ้าให้ผมเดานะแต่เป็น Sapper เนี่ยผมไม่ยิงให้ดูแล้วกันครับ ตอนมันมุดดินอยู่คือมันก็อึดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมันมุดดินอยู่เนี่ยมันก็อึดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือถ้าเกิดเรายิงซอมบี้นะครับ ทุกตัว ยกเว้นตัวบาเรลเนี่ยคือมันนั้นจะไม่ one shot ครับ ตอนที่มันมุดดินอยู่ แต่ถ้าเกิดมันลุกขึ้นมาแบบบนดินแล้วเนี่ยมันจะ one shot ได้ ดังนั้นเนี่ยผมจะขอ test Sapper นะครับ ก็อย่างเดียวแล้วกันตอนที่มันมุดขึ้นแล้วนะ Sapper เนี่ยถ้าเกิดเรายิงเข้าตัวมันเฉยๆนะครับ มันต้องใช้ประมาณ 3 นัดกว่าๆเนี่ยครับถ้าจะไม่ผิดนะ หนึ่ง สอง สองนัดไม่ตายครับ รอ reload ก่อนโอเคนัดที่ 3 ตายนะครับ ยิงตัว3นัดตายนะ ต่อมาเรามายิงหัวกันบ้างนะครับ ยิงหัวเนี่ยจะใช้นะผม2นัดนะถึงมันจะตาย หนึ่ง สองโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวปืน Double Barrel Pistol นะครับ อันนี้คือรีวิวแบบละเอียดมากที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ